สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเที่ยวทางธรรมรายการที่คุณผู้ชมจะได้หลักธรรมจากการท่องเที่ยวค่ะวันนี้ส้มพาคุณผู้ชมมาที่วัดนางชีโชติการามที่กรุงเทพมหานครนะคะวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ค่ะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและวัดนี้ก็ยังมีงานพุทธศิลป์และก็สถาปัตยกรรมนะคะที่มีความงดงามเป็นอย่างมากเป็นการผสมผสานระหว่างไทยกับจีนอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นมากๆค่ะแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเหตุใดวัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดนางชีโชติการามวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบค่ะ และเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมทุกสัปดาห์ค่ะเรามีวัตถุมงคลมามอบให้กับแฟนๆรายการซึ่งสัปดาห์นี้วัตถุมงคลที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะก็คือ กระเป๋าเขียนยันเศรษฐีโภคทรัพย์ค่ะจะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามของเราถูกนะคะซึ่งสัปดาห์นี้คำถามที่เราจะถามคุณผู้ชมนั้นเราจะถามคุณผู้ชมว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ท่านได้พระราชทานสิ่งใดไว้กับวัดแห่งนี้ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในหลวงรัชกาลที่ 3 ท่านได้พระราชทานสิ่งใดไว้กับวัดแห่งนี้ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วรีบพิมพ์คำตอบเข้ามาเลยนะคะที่ช่องคอมเมนต์ทาง Facebook Live TV5 HD Online ค่ะเข้าไปที่รายการเที่ยวทางธรรมซึ่งกำลังออนไลน์พร้อมกับทางโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้เลยคุณผู้ชมที่ตอบถูก 3 ท่านแรกนะคะจะได้รับกระเป๋านี้จากทางรายการท่านละ1ใบนะคะส่วนท่านผู้ชมที่ตอบถูกแต่ว่าทางรายการไม่สามารถที่จะติดต่อคุณผู้ชมได้ขออนุญาตให้สิทธิ์กับผู้ที่ตอบถูกเป็นท่านถัดไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงเที่ยวทางธรรมวันนี้เราได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ จากท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิธีรพงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนางชี ท่านจะมารับหน้าที่เป็นพระวิทยากรนำชมวัดนางชีให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ก่อนอื่นอยากให้ท่านช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของวัดให้ทราบหน่อยค่ะเพราะว่าเห็นว่าเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยใช่ไหมคะ
เจริญพรใช่ วัดนางชีนี้เป็นชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
ค่ะ
ซึ่ง จากอยุธยามาจนถึง กรุงธนบุรีมาถึงรัตนโกสินทร์ ระยะเวลาของการ ผ่านการเวลานั้นก็ยาวนานมาก เรียกว่าในกรุงรัตนโกสินทร์ก็แล้วกัน แต่ก็มีปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาบ้าง แต่เดิมจริงๆแล้วก็คือชื่อวัดนางชีนี่แหละ
ค่ะ
ที่เรียกกันมา แล้วก็มาถึงในยุครัตนโกสินทร์ ในพระราชวงศ์จักรีของเราเนี่ย มีตำนานมีความเล่าแล้วก็มีหลักฐานบางอย่างที่จารึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ก็คือในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารี ซึ่ง ถ้าเรากล่าวเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นแม่ยาย ของรัชกาลที่หนึ่ง
อืม
ได้เสด็จออกมาบวชเป็นชี ซึ่งคำว่าพระรูปเนี่ยก็เป็นราชาศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าแม่ชี
ค่ะ
นะก็เลย เรียกว่าพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารี
อืม
พระองค์มาขึ้นมา บวชเป็นแม่ชีที่วัดนางชีเนี่ย ก็ เข้าใจว่า จุดประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อมาบูรณะ ปฏิสังขรณ์วัดนางชี เพราะว่าจากอยุธยามากรุงธนบุรีมาจนถึงรัตนโกสินทร์นั้น วัดนางชีอาจจะมีความทรุดโทรมอยู่พอสมควร เพราะด้วยว่า ศึกสงครามยังไม่ว่างเว้น
ค่ะ
ก็มี การรบกันบ้างอะไรบ้างเนี่ย จนมาถึงในยุคที่ว่าเนี่ย พระองค์ก็เสด็จล่องเรือมาจนถึงวัดนางชีเนี่ย ก็เลย ขึ้นมาบวช เป็นแม่ชี หลังจากที่บวชแล้วก็ได้ มาปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้บันทึกไว้ว่า ได้ทรงบูรณะอะไรบ้าง ก็ไม่ได้มีการบันทึกเช่นเดียวกันแต่เข้าใจว่าถาวรและวัตถุต่างๆเนี่ย คงจะได้บูรณะพอสมควร มันจึงทำให้มีความสืบต่อมาจนถึง ในยุคปัจจุบันหรือมาถึงในรัชกาลที่ 3นะซึ่งในสมัยรัชกาลที่3นี้พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าพระองค์ทรง
ค่ะ
ให้ความอุปถัมภ์ในเรื่องของพระพุทธศาสนามาก เรียกว่าเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก และพระองค์นั้นชอบที่จะสร้างวัด
อืมค่ะ
วัดนางชีนั้นก็เป็น วัดหนึ่ง นอกจากสร้างแล้วพระองค์ก็ให้มีการบูรณะด้วย ฉะนั้นวัดนางชีเนี่ยจากเดิมที น่าจะเป็นทรงไทยเป็นส่วนมากอาคารถาวรวัตถุต่างๆแต่พอมาถึงในยุครัชกาลที่3นั้นพระองค์
ค่ะ
เป็นเรียกว่ายุคสมัยนิยม ในเรื่องของศิลปะ ของจีนนะเกี่ยวกับจีนแล้วก็มีการเชื่อมสัมพันธ์การค้าขายต่างๆมีความเจริญรุ่งเรืองมาก
ผสมผสานไทยจีน ค่ะ ค่ะ
เมื่อทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนางชีนั้น พระองค์ก็ได้ทรงนำ ตุ๊กตาจีนบ้าง
อา ด้านหน้านี้ใช่ไหมคะที่เราเห็น
เจริญพรเจริญพรเป็นตุ๊กตาจีนเป็น
ค่ะ
กระเบื้องเคลือบ เป็น ศิลปะของจีนโดยเฉพาะตุ๊กตาจีนเนี่ย แต่ก่อนนี่เรียกว่า เอาถ่วงเรือสำเภามาเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอามาขายส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อไปค้าขายกับประเทศจีน ขากลับเนี่ย เรือมันเบา ออกทะเลใหญ่เนี่ยไม่มีอะไรถ่วง
ปลิวใช่ไหมคะ
ก็เลยเอาพวกตุ๊กตาจีนบ้างอะไรบ้างเนี่ย เอาถ่วงเรือให้มีน้ำหนักมา อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนั้นเข้าใจว่าเอามาเพื่อประดับ ตกแต่งสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ราชการบ้างพระราชวังบ้าง วัดนางชีนั้น ก็หลังจากที่ในสมัยรัชกาลที่5แล้วต่อมาก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตามสมควรจนมาถึงปัจจุบัน
อืมโหเรียกได้ว่านี่ก็คือเป็นประวัติความเป็นมาของวัดนางชีแห่งนี้แต่ว่าท่านเจ้าคุณขาวัดนางชีแห่งนี้ยังมีสิ่งสำคัญต่างๆภายในวัดที่น่าสนใจมากๆอย่างเช่น
เจริญพร
ที่พระอุโบสถแห่งนี้
เจริญพร
คือด้านหน้าเนี่ยค่ะประตูเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นรูปทวารบาลซึ่งมีความสำคัญมากเช่นกันแต่ว่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้มาติดตามกันต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านในพระอุโบสถกันก่อน
ใช่ ได้ได้
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ท่านเจ้าคุณพาเราเข้ามาภายในอุโบสถแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้ท่านเล่าถึงจุดสำคัญที่บานประตูให้ฟังหน่อยค่ะ ที่ว่าเป็นรูปทวารบาลหรือว่าเสี้ยวกลางเหยียบสิงห์เหรอคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เสี้ยวกลาง
ค่ะ เรียกว่าอะไรคะ
แต่ว่าจำหลักทั้งสองบานเนี่ย เป็น รูปจำหลักของทหารเอกของพระเจ้าถังไทจง
อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นชื่อของทั้งสองก็คือว่าชื่ออวยซีจงแล้วก็ชิงซกโป้
ค่ะค่ะ
เป็นทหารเอกเป็นแม่ทัพ
ค่ะ
ของพระเจ้าถังไทจง
ค่ะ
ซึ่งจำหลักเป็นทวารบาลที่ ประตูพระอุโบสถวัดดังชีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ค่ะ อ๋อ มีมาแต่แรกแล้ว
น่าจะ อยู่ในยุครัชกาลที่3
ค่ะ
ใช่
ส่วนด้านหลังค่ะคุณผู้ชมเป็นพระประธาน ซึ่งต้องกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเล่าประวัติความเป็นมาของพระประธานให้ฟังด้วยนะคะ
สำหรับพระประธานในพระอุโบสถวัดดังชีนี้
ค่ะ
เป็นพระประธานที่มีความงดงามมาก
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยจะแปลกว่า พระประธานที่วัดนางชีเนี่ย จะไม่เหมือนที่อื่น
ตรงไหนคะ
ก็คือจะมี4องค์
อ๋อ เป็นด้านหลังเป็นปางสายญาติ
ใช่
ค่ะ และองค์หน้านี่เป็นพระปางสมาธิใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
และอีกสององค์ด้านข้าง
เป็นมารวิชัยเป็นปางมารวิชัย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งพระพุทธรูปทั้ง4องค์นี้ ต่างศิลปะต่างยุคต่างสมัย
ค่ะ งดงามมากจริงๆค่ะ อีกจุดสำคัญที่อยากให้ท่านเล่าก็คือภาพจิตรกรรมรอบๆพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะ
สำหรับภาพจิตรกรรมเนี่ย เขาเรียกว่าในส่วนข้างล่างนี่เขาเรียกว่าเป็นเทพชุมนุม ก็คือเทพต่างๆส่วนในข้างบนที่เป็นรูปพระนั้นน่ะ
ค่ะ ชั้นต่อ
ก็คืออาสีติ มหาสาวกซึ่งเป็นพระสาวกผู้ใหญ่ ในสมัยที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงพระชนอยู่แล้วก็ได้ตั้งเป็นเอกในเรื่องต่างๆอย่างเช่นพระสารีบุตร
ค่ะ
ก็เก่งในเรื่องว่ามีปัญญามาก
อืม
พระโมคคัลลานะ
ค่ะ
ก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามีฤทธิ์มาก
ค่ะ
ซึ่งในทั้งหมดที่อยู่นี่ก็คือใน80องค์นั้น
อืม ครบเลย
ครบทั้ง80องค์
ค่ะ และบริเวณที่บานหน้าต่างล่ะคะ มีจุดสำคัญใดบ้างคะ
สำหรับบานหน้าต่างนั้น ด้านนอกจะเป็นลายรดน้ำ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามังกรด้านเมฆ
อืม
ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็น ศิลปะที่เขาเรียกว่าเป็นมุกประดับมุก
อืม
ซึ่งมีความเก่าแก่
เก่าแก่มากเลยนะคะ
มีความเก่าแก่มากแต่ว่าจากการที่ได้ศึกษามาบอกว่าเป็นศิลปะของญี่ปุ่น
เป็นงานประดับมุก
ซึ่งมีความงดงามมุกนี่บางมาก
อืม ค่ะ
บางอาจจะมากกว่ากระดาษด้วยซ้ำไปกระดาษ
โอ้โฮ
A4 ที่เราพิมพ์หนังสือเนี่ย
ค่ะ
จะมีความสวยงามรูปต่างๆเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนช้อยมีความรายละเอียดเยอะมาก
ค่ะท่านเจ้าคุณค่ะปกติแล้วทางอุโบสถเนี่ยเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาชมไหมคะ
เปิดทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะถ้าอยากสนใจอยากจะมาชมงานศิลปะ งานประดับมุกนี้สามารถมาชมได้ที่อุโบสถวัดนางชีแห่งนี้ค่ะ
มาได้ หลังจาก8 โมงเช้า
อ๋อค่ะโอ้โฮน่าสนใจมากๆแต่ว่าที่อุโบสถแห่งนี้ยังงดงามขนาดนี้แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเช่นกันก็คือที่บริเวณพระวิหารซึ่งมีไฮไลต์สำคัญที่อยากให้คุณผู้ชมได้ชมมากๆต้องกราบนมัสการท่านเจ้าคุณพาไปชมด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ได้ เดี๋ยวไปดู กัน
ตอนนี้เราเข้ามาภายในพระวิหารแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงความสำคัญภายในพระวิหารที่ส่วนบริเวณหน้าบันของพระวิหารแห่งนี้ค่ะท่านเจ้าคุณทราบมาว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากที่มีความเกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่3ด้วยคืออะไรคะ
ใช่ใช่ สำหรับพระวิหารเนี่ยที่ด้านหน้าบัน เราจะเห็นว่าเป็น ลายรูปเรือสำเภา ซึ่งอันนั้นคือกระเบื้องเป็นรูปกระเบื้องเคลือบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตราพระราชลัญจกร ของรัชกาลที่3
อืม
น่าจะใช้เกี่ยวข้องกับการค้าขายทางเรือด้านล่างจะมีเขาเรียกว่า ฐานรอง
ค่ะ
ฐานรองซึ่ง รอง รูปเรือสำเภานั้น เข้าใจว่าอันนี้ตาพระราชลัญจกรนี้น่าจะเป็นตาประทับสำหรับเวลาที่ ใช้ ในการค้าขายกับจีนในยุคนั้น
อืม ค่ะ
จึงเรียกว่าเป็นตราพระราชลัญจกร และพระองค์ก็สั่งให้ทำจำลองจำหลักออกมาจำลองออกมา เป็นกระเบื้องเคลือบ ตามตำนานว่าทำมาสองคู่
อืม
คู่หนึ่งนี้พระราชทานมาที่วัดนางชี
ค่ะ
แล้วก็ติดไว้ที่หน้าบัน บริเวณหน้าบันด้านหน้าและด้านหลัง
ค่ะ
อย่างละชุดหนึ่ง
อืม
นะอันนี้คือความเป็นมาของ ตราสัญลักษณ์ที่ด้านหน้าบันพระวิหาร
ค่ะ ก็ต้องย้ำเตือนให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ ที่เราถามคุณผู้ชมไปช่วงต้นรายการว่าสิ่งใดที่ในหลวงรัชกาลที่ 3 ได้พระราชทานกับวัดแห่งนี้ ก็คือเครื่องเคลือบหรือว่ากระเบื้องเคลือบรูปเรือสำเภาที่บริเวณหน้าบันนั่นเองค่ะ ทีนี้ต้องถามท่านเจ้าคุณต่อค่ะ ถึงความสำคัญภายในพระวิหารแห่งนี้ มีสิ่งใดมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
สำหรับภายในพระวิหารนี่จริงๆแล้วนี่ต้องพูดถึงพระวิหารก่อน
ค่ะ
ซึ่งในพระรามหลวงเกือบจะทุกแห่ง หรือวัดทั่วไปเกือบจะทุกที่ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนี่จะมี นอกจากมีพระอุโบสถแล้วก็จะมีพระวิหาร ซึ่งคู่กันเสมอ
ค่ะ
อย่างที่พระวิหารวัดนางชีนั้น ก็จะ ประดิษฐานพระพุทธรูปที่เรียกว่าปางป่าเลไล
อืม
นะซึ่งพระพุทธรูปปางป่าเลไลนั้น
ค่ะ
ก็เป็นตำนานที่เล่ากันมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธเจ้าอยู่แล้วในเรื่องของการที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับอยู่ที่ป่า
ค่ะ
เรียกว่าป่าปาลิไลยกะ แล้วก็ที่วัดนางชีนี้ก็เลย อาจจะเป็นเรื่องของการรักษาเกี่ยวกับพุทธประวัติอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่ได้สร้างเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลขึ้นมาเจริญพร
ค่ะ ท่านเจ้าคุณขาแล้วบริเวณภาพที่อยู่บริเวณรอบๆภายในพระวิหารแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรและเป็นรูปอะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้รูปจิตรกรรมที่อยู่ด้านในพระวิหารเนี่ยที่เห็นอยู่นี้เป็นการลอกลายขึ้นมาใหม่ เดิมทีก็เป็นลายนี้แหละแต่ว่ามันเลือน
ค่ะ อืม
ก็ลอกขึ้นมาใหม่ก็สวยงามเป็นช่อดอกไม้ เป็นลายดอกไม้ทั่วๆไปนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นศิลปะแบบไทยของเราเป็นการอนุรักษ์ศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาชมนะคะ เพราะว่ามีความงดงามแล้วก็เป็นของเก่า ถึงแม้ว่าจะมามีการบูรณะใหม่ก็ตามนะคะ
ใช่
ท่านเจ้าคุณคะในส่วนของบริเวณประตูค่ะ ก็จะมีภาพที่มีความคล้ายคลึงกับที่ทางอุโบสถเหมือนกันนะคะ ท่านคะมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงคะ
อันนี้เป็นภาพลายรดน้ำตรงนี้ที่ประตูโบสถนั้นพระโบสถนั้น จะเป็น ลายจำหลัก ที่ประตูแต่ว่าหน้าต่างเนี่ย ก็คือ เป็นลายรดน้ำเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ศิลปะหรือคติต่างๆเนี่ยก็แตกต่างกันบ้าง ส่วนมากแล้วที่ในพระโบสถนี่เป็นลายเขาเรียกว่าลายมังกรด้านเมฆ
ค่ะ
ส่วน ที่ประตูหน้าต่าง พระวิหารนั้นจะเป็นลายต้นไม้ลาย เป็นป่าเป็น อะไรอย่างนั้นไปอันนี้คือความแตกต่างกันเรื่องศิลปะก็อยู่ประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะแต่เห็นที่ประตูอะมีเป็นเหมือนแม่ทัพเหมือนกันไหมคะที่เหยียบสิงห์อะค่ะ
อันนั้นน่ะที่เขาเรียกว่าเสี้ยวกลางนั่นแหละ
อ๋อตอนนี้คือเสี้ยวกลางคือเสี้ยวกลางที่ว่าเนี่ยคือมาอยู่ที่พระวิหารนี่เอง
ใช่ ใช่ใช่ส่วนในอันนี้เป็นเขียนเป็นลายรดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่พระอุโบสถเป็นลายจำหลักแกะสลักไม้
อ๋อ ค่ะสำหรับพระวิหารแห่งนี้ก็เปิดให้คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ทุกวันมาทุกวัน
ค่ะ
มาทุกวัน
ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวชม งานพุทธศิลป์นะคะต่างๆของวัดนางชีก็สามารถที่จะมาชมได้นะคะเพราะว่าทั้งอุโบสถแล้วก็พระวิหารเนี่ยก็เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา
ทุกวัน 8 โมงเช้าเป็นต้นไปจริงๆเยอะมากนะ
8 โมงเช้า ค่ะ ค่ะ
จริงๆถ้าจะบรรยายจริงๆก็เยอะมาก
ค่ะ
ให้มาชมกันเองดีกว่านะจะได้ใช่
กันเอง มาเห็นด้วยตาตัวเองดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณนะคะที่ได้เมตตามาเล่าประวัติแล้วก็นำชมจุดสำคัญต่างๆภายในวัดนางชีแห่งนี้แต่ว่าช่วงหน้าท่านเจ้าคุณยังคงอยู่กับเรานะคะเพราะว่าท่านจะมาให้ข้อคิดคติธรรมกับคุณผู้ชมในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าช่วง Talk to ธรรมค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วง Talk to ธรรมช่วงนี้เรายังคงได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิธีรพงศ์นะคะเมตตาให้เราได้มาสนทนาธรรมกับท่านกันต่อในช่วงนี้ขอกราบนมัสการท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อยากจะมากราบนมัสการถามท่านเกี่ยวกับเรื่องของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ค่ะท่านค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เชื่อว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างวัยระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ทั้งที่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงานทุกที่เลยค่ะคนรุ่นเก่าอาจจะมองว่าเราเก่งกว่ามีประสบการณ์มากกว่าแต่ว่าคนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าเราเนี่ยมีไอเดียที่ทันสมัยมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าทีนี้จะทำอย่างไรให้คนสองวัยเนี้ยเขาเข้ากันได้ดีคะ
อืม สำหรับปัญหาที่ เป็นปัญหาในสังคมอยู่พอสมควร ก็คือเรื่องของช่องว่างระหว่างวัย
ค่ะ
แต่ในนี้การที่จะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมเนี่ย ระหว่างคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่า ก็คือคนหนุ่มสาวกับคนแก่นั่นแหละว่ากันตรงๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากที่การอยู่ร่วมกันจะให้มีความสุขได้ คือเราต้องมองถึง พื้นฐานของความเป็นไทยของเราเนี่ย ก็คือวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยเป็นอันดับแรกเลย ก็ใช่ว่า คนรุ่นใหม่ก็จะ คิดว่า ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเจ๋งกว่า
ค่ะ
หรือว่าดีกว่า แต่คนรุ่นเก่าก็ใช่ว่า ของเก่าเนี่ย จะดีกว่าเลยทุกอย่างเลยทีเดียว คือมันต้องแบ่งกันครึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แบ่งกันครึ่ง คือเอามาผสมผสานกันให้ได้ระหว่าง ความคิดของคนรุ่นเก่ากับความคิดของคนรุ่นใหม่เนี่ย ทำยังไงจึงจะให้ลงตัว เหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าบอกให้เดินทางสายกลาง มันไม่ต้องไปที่สุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตาม สิ่งที่ เราทั้งหลายพึงระลึกและการอยู่ร่วมกันเนี่ย ก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัย
ค่ะ
ฟังกัน ต้องฟังกันผู้ใหญ่ก็ต้องฟังเด็ก เด็กก็ต้องฟังผู้ใหญ่ แล้วก็เอาความคิดนั้น มา เรียกว่า
ปรับจูน
มาปรับเข้าหากันให้ได้ ระหว่างคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเนี่ย คือถ้าเรายอมรับซึ่งกันและกัน มันก็จะ ทำให้ความคิดต่างๆเนี่ยมันไปด้วยกันได้ คือมันไม่มีอะไรดีที่สุด เมื่อเรายังเป็นปุถุชนเนี่ยจะบอกโน่นดีที่สุดนี้ไม่ดีที่สุดอะไรนี่ไม่ได้ คือต้องฟังกันผู้ใหญ่ก็ต้องฟังเด็กเด็กก็ต้องฟังผู้ใหญ่ดูว่าใครมีเหตุผลมากน้อยกว่ากันแค่ไหน แล้วค่อยมาปรับอย่างที่ว่านะมาปรับมา จูนให้เข้ากันให้ได้
ค่ะ
คือไม่ใช่ถือทิฏฐิ ถ้าต่างคนต่างก็ถือทิฏฐิ เด็กรุ่นใหม่ก็บอกโอ้ยเราทันสมัยเราเก่ง คนรุ่นเก่านี่ล้าสมัยแล้วใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วอย่างนี้อันนี้มันก็เรียกว่าคิดแบบสุดโต่ง
ค่ะ
ซึ่งมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ผู้ใหญ่ก็คิดว่าเด็กมันทำไมไม่ฟังเราก้าวร้าว คิดอย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน คือมันต้องมาหาตรงกลางให้มันได้ หาเหตุหาผลฟังกัน ก็คือ ให้ รู้จักที่จะ เขาเรียกว่า ในเรื่องของความคิดนะ ยอมรับนะเขาเรียกว่ายอมรับความคิดซึ่งกันและกันให้ได้ แล้วก็มาพูดมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติ ไม่ใช่เอาอารมณ์ นะ เด็กส่วนมากทุกวันนี้ใช้อารมณ์กันมากกว่า ก็เลยทำให้ผู้ใหญ่ก็ต้องใช้อารมณ์ด้วยมันก็เลยจูนกันไม่ลงตัวสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ฉะนั้น จะต้องปรับทัศนคติ ปรับทิฏฐิความเห็นต่างๆให้มันลงตัวให้ได้ ตรงนี้คือมันจะหาช่องกลางได้แล้วก็ คนสองวัยเนี่ยจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จะอยู่ด้วยกันทำให้สังคมมีความสุขและมีสันติสุขมาก
ค่ะ
เจริญพร
ท่านเจ้าคุณค่ะอยากให้ท่านฝากคติธรรมทิ้งท้ายให้กับชาวพุทธหน่อยค่ะว่าเราจะอยู่ร่วมกับคนสังคมเนี่ยทุกเพศทุกวัย ทุกสถานที่เนี่ยค่ะที่เราไปเจอเนี่ยอยู่กับเขายังไงให้มีความสุขไม่ว่าจะเจอใครก็ตามค่ะ
เนี่ยคือเป็นปัญหาที่มันเป็นปัจจุบันทั้งนั้นเลยปัญหาเหล่านี้
ค่ะ
เป็นปัญหาที่จะว่าใหญ่ก็ใหญ่จะว่าไม่ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ แต่เป็นปัญหาที่ มันไม่ค่อยได้คิดที่จะแก้ไขกัน การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าใครก็ตาม ทุกเชื้อชาติศาสนา สิ่งสำคัญก็คือว่าการเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่าดูถูกดูแคลนกัน เพราะความเป็นมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าว่า คนจะดีจะชั่วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าชาติไม่ได้อยู่ที่ว่าตระกูล แต่คนจะดีจะชั่วเนี่ยอยู่ที่การทำตัวของบุคคลนั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครรวยใครจนอะไรไม่ใช่อยู่ตรงนั้น แต่อยู่ที่การกระทำถ้าเราทำดีเขาก็เรียกว่าเป็นคนดี ถ้าเราทำไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นคนชั่ว มันก็อยู่แค่นั้นเองที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่เราพูดกันมากๆก็คือเรื่องสติ สติก็คือความระลึกเนี่ย เรียกว่าความระลึกได้เนี่ยเราต้องรู้จักระลึกอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนสมควรไม่สมควรเนี่ย ต้องใช้สติตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราบอกว่ามีสติแต่เราไม่รู้ว่าสติคืออะไร ฉะนั้นเราต้องรู้จักสติที่แท้จริงว่าการมีสติเป็นยังไง ความระลึกรู้ระลึกได้เนี่ย ระลึกถึงเหตุถึงผลระลึกถึงความเป็นจริงในขณะนั้น ระลึกถึงความถูกต้องชอบธรรมความควรไม่ควรเนี่ย นี่คือสิ่งที่ สติเรียกว่าสติที่เราจะต้องเอามาใช้จริงๆมันก็ง่ายๆนะไม่ได้ยาก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราใช้ไม่เป็นเท่านั้นเอง ฉะนั้นก็ฝากว่าสติ สั้นๆ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ท่านเจ้าคุณได้ให้สติกับทุกท่านแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าจะนำเอาสิ่งที่ท่านฝากเอาไว้เนี่ยไปใช้ในการปรับจูนเข้ากับคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ได้อย่างไรขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเองนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณที่ได้เมตตาให้เราได้มาสนทนาธรรมกับท่านค่ะ
เจริญพร
วันนี้เราได้พาคุณผู้ชมนะคะมาฟังประวัติและชมงานพุทธศิลป์สำคัญต่างๆภายในวัดนางชีโชติการามแห่งนี้รวมถึงยังพาคุณผู้ชมมาฟังคติธรรมดีๆในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่อีกด้วยเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะติดตามชมรายการเที่ยวทางธรรมได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ค่ะเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทาง TV5HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 และสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ทั้ง Facebook YouTube และติดตาม TV5HD ONLINE ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้ส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ